Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
ห้าตำแหน่ง เออถ้าจะจัดเลยก็ได้ ห้าตำแหน่ง เปลาะสูบ
ครับ
หาตำแหน่งเปลาะสูบก่อนขีดอ่า ซึ่งการขั้นตอนที่สองก็มาจะมาวัด มองเห็นไหม
อ่าเห็นครับ
อ่าจากเส้น เส้นเนี่ย
อ่า
อ่า
วงรอบนอกของใบวาล์ว
อ่า
ฝั่งไอดีใช่ไหมครับ
ฝั่งไอดีฝั่งไอดีเสียจะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
หาตำแหน่งวาล์วตก แล้วก็พอเราหาได้ใช่ไหม
ครับ
เราก็มาวัดที่ลูกสูบแล้วก็ขีดเส้นไว้
ครับ
แต่นะวิธีการขีดมันต้องขึ้นบนแผนนู่น
อ๋อต้องต้องขึ้นบนแท่น
มาขึ้นบนแผนลบวาล์วขีดกับแผนลบวาล์วเพื่อจะ ความแม่นยำมันต้องขึ้นขึ้นขึ้นไปขีดเส้นบนแท่นหลบวาล์ว
อ่าครับ ครับ
แล้วมันมันมันคลิปมาขึ้นอ่ะ
ครับ
วัดตำแหน่งทั้งสองข้าง อืมไอเสียมันจะไม่เท่ากัน ก็วัด แล้วก็มา mark ไว้ mark ตำแหน่งไว้
mark ไว้
อ่า
ก็คือ ไอ ดี ไอเสียนี่คือเราต้องวัดข้างละหนึ่งครั้งก็คือมันจะห่างไม่เท่ากันอยู่
อ่า ใช่ไม่เท่ากัน
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปบนแท่นหลบวาล์ว
ครับ
ขีดหาตำแหน่ง แล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งรูสูบ
อ่าแบ่งครึ่งกลาง
อ่าแบ่งครึ่งกลาง แล้วก็จะได้หาระยะ วาล์วห่างไอดีไอเสียไม่เท่ากัน
ของใบวาล์ว ครับ
ก็เอาตามวาล์วเลย อ่า ระยะห่าง
ครับ อ่านี่นะที่ขีดเอาไว้ก็คือ
อืม
ไอ ดี อันนี้เป็น ไอ เสีย
อ่า
ตรงนี้เป็นสันมานิดนึง
ขั้นตอนแรกที่เราหาก็เนี่ยหาระยะตรงนี้
ครับ
อ่าระยะตรงนี้เพราะวาล์วมันตกตรงไหน
แล้วอย่างเหมือนสองวาล์วครับสองวาล์วนี่คือเราหาเหมือนกันไหม
สองวาล์วก็หาเหมือนกัน หาระยะเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ขีดไว้
อืม
แต่สี่วาล์วมันจะยากกว่า
นะครับ เป็นอย่างนี้
หัวนูนด้วยมันยากกว่า
ครับ แต่สี่วาล์วนี่ก็คือมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามันคือเป็นสี่วาล์วอะมันไม่เหมือนสองวาล์ว คือวิธีการหา ใช่นะครับ ครับวิธีการแบ่งก็คือเดี๋ยวอันนี้ก็อ่าที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็คือน้าชายแบ่งบนเครื่องเครื่อง milling เลย
แบ่งบนเครื่องใช่แบ่งต้องต้องต้องแบ่งบนแท่นหลบวาล์ว
นะฮะ อ่าใช่ แล้วก็ต้องต้องขีดเส้นอะไรก็ต้องเป็นแค่
เครื่องมันลิงบนแท่นหลบวาล์ว
milling อย่างเดียวนะฮะความแม่นยำถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์
แท่นตำแหน่งตำแหน่งสลักสูบกับ
ประมาณ ครับ
กับตำแหน่งที่เราขีดมันจะไม่ขนานกันแต่ถ้าเราขึ้นบนแท่นมันจะขนานหมด
ครับ ครับ โอเค
เพราะว่าแท่นมันจะจับที่สลักสูบ
ครับ
ตำแหน่งที่เราขีดมันจะขนานกัน
ครับ โอเค นะครับ
มันขึ้นแขนอย่างเดียว
ครับ
หนังขีดมือนี่มันจะไม่ขนานครับไอ้ตั้งแต่เอียงเอียงนี่คือเขาจะไม่ทน มันขึ้นแค่นี้
นะครับส่วน
มันแค่หลบวาล์ว
ส่วนใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้ครับอ่าคอมเมนต์เข้ามาถามแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปตอบให้นะครับเดี๋ยวก็ยังไงก็อันนี้ฝากติดตามนะครับไปแล้วครับ